นี่คือผลงานบางส่วนของผมที่เคยทำเอาไว้ในช่อง TikTok โดยผมได้คัดสรรตอนสนุกๆ มาลงให้ทุกท่านได้รับชมกัน เอาละไปชมกันเลย หวยงวดนี้ออกเลขอะไรมาดูกัน สาธุเจ้าพ่อ งวดนี้ขอเลขท้ายสองตัวตรงๆเลยนะ มึงไม่ต้องห่วง เจ้าพ่อมะขามที่นี่ศักดิ์สิทธิ์สุดๆ มาแล้วมาแล้ว เลขสี่กับเลขห้างวดนี้สองตัวชัดๆเลยเว้ย เฮ้ย แต่เหมือนจะมีเลขตรงนี้ด้วยนะ เออว่ะจริงด้วย สี่ห้าหกนี่มันเลขท้ายสามตัว เอาแล้วมึงรวยกันละทีนี้ เฮ้ย แต่ไม่แน่ นี่อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะเว้ย เออว่ะ ต้องเช็คให้ละเอียด อะไรวะเนี่ยหวยมันมีแค่หกตัวไม่ใช่เหรอวะ นี่กดมาสิบเลยเหรอ เจ้าพ่อมะขาม อย่าแกล้งลูกช้างสิ ขอใหม่อีกทีนะ มาแล้วมาแล้วหนึ่งสามสองเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้ชัวร์ หนึ่งสามสองบวกห้าก็เป็นหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดตีเป็นเลขก็คือหนึ่งสามเจ็ดนี่ใบหวยหรือวิชาคณิตวะเนี่ย แล้วมึงอย่าบอกนะว่านี่ไม่ใช่เลขหนึ่ง กูว่าแล้ว แม่งมีถอดรูทด้วยว่ะ เอาดีๆดิวะไอ้ขาม มึงอย่าเล่นดิ มึงจะเอาไหมเนี่ยหัวหมูอะ รอบนี้เก้าหก เช็คให้ชัวร์ มาลองดูกันอีกทีว่ารอบนี้มึงจะให้เลขอะไร กูอยากดูหนังออนไลน์อะ ต้องทำไงวะ
มึงพิมพ์ชื่อหนังที่มึงอยากดูไปเลย แล้วต่อท้ายด้วยดูหนังออนไลน์
โอเคโอเคสไปเดอร์แมนดูหนังออนไลน์ แล้วไงต่อวะ
มึงก็กด play ไปเลย
นี่อะไรเนี่ย
มันเป็นโฆษณา กดข้ามไปเลย
อะไรอีกวะเนี่ย
กดข้ามไปอีก
ฮอตกราฟ แปดแปด
เฮ้ย
เกมกราฟแนวใหม่ที่ร้อนแรง
ยังไม่หมดอีกเหรอวะเนี่ย
ไปอีก
ที่สุด
ไปอีก
เทรด
เฮ้ย ไหนหนังกูวะ
ไปอีก ไปอีก
มึงหลอกกูปะเนี่ย
มึงต้องกดข้ามไปอีก
กูชักหัวร้อนแล้วนะ
มึงต้องใจเย็นๆ
โอ้ยอะไรเยอะแยะนักวะกูไปดู spoil ใน YouTube แล้ว แม่งเอ้ยแล้วคอมกูติดไวรัสด้วยเนี่ย โอ้โหมึงจานข้าวที่เขาชนไก่ทำไมโคตรสกปรกเลยวะ
นั่นน่ะสิ แล้วครูฝึกยังบอกให้เก็บดีๆด้วยนะ ถ้าหายจะไม่มีแดกข้าว
มึงว่าเอาไปล้างตอนนี้ทันปะวะ
มึงกล้าออกจากแถวตอนนี้เหรอ
งั้นก็ต้องใช้เสื้อเช็ดไปก่อนละวะสกปรกชิบเป่งเลย
ทนทนแดกไปก่อนมื้อนึง เดี๋ยวแดกเสร็จค่อยเอาไปล้างให้สะอาด
ห้าวันผ่านไป นักศึกษาวิชาทหารเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วกลับไปเก็บของเตรียมขึ้นรถบัสกลับโรงเรียน
มึง นี่มื้อสุดท้ายแล้ว
แล้วมันทำไมวะ
กูรู้แล้วแหละว่าทำไมจานข้าวที่เขาชนไก่ถึงสกปรก
อ๋อ ถามอะไรนี่ตอบได้นะ หมอ หญิงรู้จัก หมอ ชายรู้จัก หมอ อย่างเวลาป่วยนี่ต้องไปหาใคร หมอ แล้วถ้าจะต้มน้ำล่ะ ต้องใส่อะไร หมอ อย่างไอ้นี่เขาเรียกว่าแตง โม ก่อนจะสวดมนต์ต้องตั้งนะ โม เวลาจะหยิบของต้องใช้อะไรหยิบ มือ เฮ้ย วัวตัวไหนไม่มีน้ำนมแล้วอ่ะ เอาไปลงเชือดเลย มี ไอตัวนั้นอ่ะ ไม่มีแล้วมั้ง ยังมี ไปไป เอามันขึ้นรถตัวแรกเลย กูบอกว่ากูยังมี ส่วนพวกไก่ยังไม่ต้องนะ เลี้ยงไว้ก่อน หวยงวดนี้ออกเลขอะไร มาดูกัน งวดที่แล้วถูกแดกเรียบ งวดนี้ขอคืนทุนหน่อยเถอะ มึงมาถูกที่แล้ว นี่พ่อปู่จอมปลวก มหาเทพจอมราชัน สนั่นปัตภี ให้เลขแม่นโคตรๆสถิติสูงสุดเจ็ดงวดติด มาแล้วมาแล้ว โห เลขหกชัดๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจากประสบการณ์เราต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนเพื่อมีเลขอื่นๆด้วย เฮ้ย ไม่ใช่เลขหกนี่ นี่มันเลขสามไทย ใจเย็นๆมึง ดูกันไปก่อน เอ้า ไปไปมามาเป็นเลขสองว่ะ บอกแล้วเราต้องดูให้ละเอียด แต่นี่เพิ่งได้เลขเดียวเองนะพ่อปู่จอมปลวกมหาสนั่นโลกันราชันพิภพ มันใช่ชื่อเดิมเปล่าวะน่ะ ลูกช้างขอเลขท้ายอีกตัวเถอะ แล้วลูกช้างจะเอาทั้งไม้มะยม ไม้มะขามมาถวายเลย สอง เก้า สองตัวตรงๆเลยมึงเอ้ย มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ กู้หนี้ยืมสิน กว้านซื้อสองเก้าจนหมดประเทศ กูจะเป็นเศรษฐีแล้วเว้ย ประกาศรางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออก เจ็ด สี่ ตามสัญญา กูเอาไม้มาถวายมึงแล้ว เรียนรอดอมาสามปีนี่เราได้อะไรบ้างวะ
ก็จะได้ไม่ต้องเกณฑ์ทหารไง
อันนั้นกูรู้ ใครๆเขาก็เรียนกันเพราะไม่อยากเกณฑ์ทหารปะวะ แต่ที่กูอยากรู้เนี่ย คือเราเรียนเนี่ยแล้วมันได้อะไร
ก็ได้ความอดทนไง
มึงอย่าตอบเอาล่อดิวะ งั้นก็ได้ความมีวินัย กูบอกว่าอย่าตอบเอาล่อ
อืม ที่กูนึกได้จริงๆก็คือ กูได้ประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืม อย่างเช่น เรื่องที่กูต้องนั่งร้อนๆกลางแดด
นั่งอยู่สองชั่วโมงอ่ะ กูจำได้
แดกข้าวในจานข้าวหมา
ต้มฟักวิญญาณไก่ กูจำไม่เคยลืม
อาบน้ำที่โคตรสกปรก
สามวันกว่าจะได้อาบ แถมเวลาอาบแม่งมีแค่สองนาที
การนั่งขี้ที่ลุ้นระทึกตลอดเวลา เพราะครูฝึกจะเป่านกหวีดเมื่อไหร่ก็ได้
เข้าค่ายห้าวัน กูอั้นยันวันสุดท้าย
แล้วไปเข้าค่ายที่เขาชนไก่ กูคิดว่าอยู่แต่ในป่าในเขา คงไม่ต้องใช้เงิน กูเลยไม่ได้พกไป
ที่ไหนได้ไอ้เวรแม่งมีของขายเพียบ ขนาดขึ้นเขายังมีหกล้อขับขึ้นไปขายอะ
เนี่ยแหละ ประโยชน์ที่กูนึกออก อีกสิบปี มึงกับกูก็ยังคุยกันเรื่องนี้อยู่
เออ จริงว่ะ มันเป็นความทรงจำที่ไม่รู้ลืมเลยนะ เฮ้ย แล้วมีประโยชน์อย่างอื่นอีกปะวะ
กูนึกได้แค่นี้อ่ะ
นกตัวแรกที่ตื่นเช้าคือนกที่ได้กินหนอน หมายความว่าคนที่ทำอะไรก่อนคนอื่น ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จก่อนคนอื่น ไม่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 หนอนตัวแรกที่ตื่นเช้า คือหนอนที่โดนนกแดก หมายความว่าคนที่ทำอะไรทีหลังคนอื่น ก็มีโอกาสศึกษาจากไอคนที่พลาดไง อย่าตัดสินหนังสือจากปก หมายความว่าจงอย่าตัดสินคนจากภายนอก เพราะภายในของเขาอาจมีอะไรมากกว่าที่เห็น ไม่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 จงอย่าตัดสินหนังสือแค่เนื้อหา แต่จงดูราคาของมันด้วย หมายความว่าอย่าตัดสินคนแค่ภายนอกหรือภายใน แต่ตัดสินตัวมึงเองด้วยว่าเหมาะสมกับเขาไหม ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง หมายความว่าคนเราจะดูดีได้ก็ต้องรู้จักแต่งตัวให้ดูดี เมื่อกี้มึงเพิ่งบอกกูว่าอย่าตัดสินหนังสือจากปก หวยงวดนี้ออกเลขอะไรมาดูกัน เน่ กูได้ของดีมา ยาหลวงปู่คัน นอนฝันเห็นเลข เฮ้ย ของดี เอาเลยเอาเลย เป็นไงมึง เห็นยัง มีเลขอะไรบ้างวะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น เฮ้ย มึงจะตื่นเต้นทำไมเนี่ย เงียบๆดิ กูตื่นเลยเนี่ยเห็นไหม รอบนี้มึงเงียบๆเลยนะ
กับข้าวครับกับข้าว แกงเหลืองแกงไตปลาต้มจืดหมูสับ
ไอเวนเอ้ย มึงเห็นไหม คนกำลังทำมาหากิน ไปขายของที่อื่นนู่นไป กูว่าหนึ่งเม็ดมันน้อยไปว่ะ สองเม็ดไปเลยไหมมึง จะได้ชัวร์ๆดีเหมือนกัน กูก็อยากเห็นเลขชัดๆเฮ้ย กูบอกอย่าส่งเสียงดังไง มึงทำอะไรของมึงเนี่ย ก็กูอยากเห็นเลขด้วยอ่ะ เลยกินไปสองเม็ด มึงพอเลยนะ เสียงกลแม่งดังชิบหาย กูไม่ไหวแล้ว จัดแม่งหมดกระปุกเนี่ยแหละ เราเห็นแล้ว หนึ่งห้าสามสองศูนย์ศูนย์ นี่ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย
โรงพยาบาลค่ะ
หมอ วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่สิบห้าค่ะ
เฮ้ย ค่อยยังชั่ว ยังทันซื้อหวย
ฝันเห็นเลขเหรอคะ
หกตัวตรงๆเลยคุณหมอ หนึ่งห้าสามสองศูนย์ศูนย์
อืม เลขเดียวกับค่ารักษาพยาบาลคุณเลยนะคะ
ว่าอะไรนะหมอ
ค่ารักษาพยาบาลนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันสองร้อยบาท
เสียทองเท่าหัว ไม่ยอมเสียผัวให้ใคร หมายความว่าต่อให้ต้องเสียเงินจำนวนมาก ก็ไม่ยอมยกสามีให้ใคร ไม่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 เก็บทองไว้กับตัว ถ้าผัวจะไปก็เรื่องของแม่ง หมายความว่าหากใครไม่รักเราก็ปล่อยแม่งไป แต่เงินต้องอยู่กับเรา ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น หมายความว่าหากเรามีความพยายามมากพอ ย่อมประสบความสำเร็จแน่นอน ไม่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 ความพยายามแบบเดิมๆ ผลลัพธ์ก็จะได้แบบเดิมๆ หมายความว่าต่อให้มึงพยายามเป็นร้อยครั้ง แต่มึงไม่ได้เรียนรู้และปรับปรุง ยังไงสุดท้ายมันก็เหมือนเดิม กำขี้ดีกว่ากำตด หมายความว่าได้อะไรติดไม้ติดมือมา ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ไม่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 แบมือดีกว่าถือขี้ หมายความว่าถึงเราจะไม่ได้อะไรเลย ก็ดีกว่าเราได้เรื่องร้ายๆมา ผลการสอบของเธอในครั้งนี้ มันดีจริงๆ ขอบคุณครับครู ดีนี่หมายถึง A B C D นะ จะตกอยู่แล้วเธออะอ๋อ ขอโทษครับครู แต่นั่นมันแค่วิชาเลข วิชาอื่นน่ะเธอคะแนนเต็ม อ๋อ ขอบคุณครับครู เต็มศูนย์นะสิ ตอบผิดทุกข้อ งั้นขอโทษครับครู ส่วนเรื่องการขาดเรียน เธอทำได้ดีมากนะ เพราะเธอไม่เคยขาดเลย ขอบคุณครับครู ใช่ เธอไม่เคยขาด แต่เธอหลับตลอดคาบ ขอโทษครับครู แต่ครูก็ต้องยอมรับนะ ว่าเธอน่ะ สร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนเราไว้เยอะมาก ขอบคุณครับครู ครูหมายถึงชื่อเสียงแย่ๆน่ะ อ๋อ ขอโทษครับครู เอาแบบนี้ละกัน ครั้งนี้ครูจะไม่ให้เธอตก ขอบคุณมากครับครู แต่ครูจะให้เธอซ้ำชั้น เอ้า อะไรอะครู ไม่เอาดีกว่า เธอออกไปเลยเถอะ ครู อย่าไล่ผมออกเลยครับ ครูหมายถึงให้เธอกลับบ้าน อ๋อ ผมนึกว่าครูไล่ผมออก ก็ให้กลับบ้านแล้วไปหาโรงเรียนใหม่ โธ่ครู อย่าไล่ผมออกเลยครับ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องออก ได้โปรดเถอะครู ผมอยากเรียนต่อที่นี่จริง ๆ จะเรียนต่อได้ยังไงล่ะ ก็โรงเรียนนี้มันสอนถึงแค่ป หก เธอจะขึ้นม หนึ่งแล้ว ต้องไปเรียนที่อื่น อ๋อ งั้นขอบคุณครับครู ระหว่างเงินหนึ่งล้านบาทกับเพื่อนที่จริงใจหนึ่งล้านคน พวกมึงจะเลือกอะไรกัน
กูเลือกเงินหนึ่งล้านบาท
โอ้ย ไอ้นี่มันคิดตื้นๆ กูเลือกเพื่อนที่จริงใจหนึ่งล้านคนดีกว่า กูขอเงินเพื่อนคนละสิบบาท กูก็ได้แล้วสิบล้าน และกูก็จะทำ YouTube ให้เพื่อนมา subscribe กู กูก็มีผู้ติดตามและหนึ่งล้านคน มีแต่ไอ้พวกโง่เท่านั้นแหละที่เลือกเงิน
มึงจำชื่อเพื่อนมึงหนึ่งล้านคนไหวเหรอ แล้วมึงจะขอเงินเพื่อนมึงหนึ่งล้านคนยังไง แชทหาเหรอ มึงได้พิมพ์จนนิ้วกุดอะหรือไง จะโทรหาเพื่อนมึงให้เพื่อนมา subscribe มึงได้พูดจนปากมึงเบี้ยวแน่ และถ้าเพื่อนมึงขอนอนบ้านล่ะ บ้านมึงไม่บึ้มเลยเหรอ กูเลือกเงินหนึ่งล้าน และเอาเงินไปเลี้ยงข้าวเพื่อนกูสองสามคนดีกว่า หลานฉันน่ะเป็นคนดี
ยาย แต่หลานยายน่ะเพิ่งทำร้ายร่างกายคนอื่นมานะ
โอ้ มันคงแค่เล่นกับเพื่อนมันละมั้ง
ไม่นะยาย คนที่โดนทำร้ายน่ะเข้าโรงพยาบาลเลยนะ
ไอ้นั่นมันป่วยอยู่แล้วหรือเปล่า เลยต้องเข้าโรงพยาบาลน่ะ ไม่เกี่ยวกับหลานฉันหรอก
แต่หลานยายน่ะชอบไถเงินชาวบ้านเขาด้วยนะ
ฉันให้เงินมันไปโรงเรียนวันละต้องสามสิบบาท เรื่องอะไรมันจะต้องไปไถเงินคนอื่น
แล้วยังมีนักเรียนหญิงแจ้งว่าหลานยายน่ะชอบแตะอังแล้วก็ลวนลามพวกเธอ
ผู้หญิงให้ท่าเองหรือเปล่า หลานฉันน่ะมันหน้าตาดีนะ
นอกจากนั้นผมยังเจอบุหรี่และก็เหล้าขาวในกระเป๋าของหลานยายด้วย
เพื่อนของมันคงเอามาฝากเรามั้ง อย่างมันน่ะไม่มีทางเสพของพันนั้นหรอก
แล้วผมก็เจอมีดสปาร์ต้าอีกหนึ่งเล่ม
อ๋อ มันคงพกไว้หั่นผักละมั้ง ไอ้นี่มันชอบทำกับข้าว
แล้วล่าสุดหลานยายฉี่เป็นสีม่วง
จะไม่ม่วงได้ไงอ่ะ ก็ฉันปอกมะม่วงให้มันกินทุกวันน่ะ
ยาย แต่หลานยายน่ะหนีการจับกุมของตำรวจนะ
หนีเหนืออะไรกัน มันยังอยู่บนบ้านอยู่เลย ไอ้หนู ไอ้หนู ตำรวจมาหาลูก
คุณบอกว่าซินเดอเรลล่าวิ่งหนีไปตอนเที่ยงคืนใช่ไหมครับ
ใช่
ก่อนหน้านั้นคุณเต้นรำกับเธอเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ใช่
แบบหน้าชนหน้ากัน
แทบจะจูบปากกันเลยด้วยซ้ำ
ในงานเลี้ยงนี่มืดไหม
ไม่มืดนะ สว่างจ้า
หรือผู้หญิงคนนั้นเขาใส่หน้ากากหรือเปล่า
ไม่ได้ใส่หน้ากากเลย
ระหว่างเต้นรำนี่คุณได้เมาหรือดื่มอะไรเข้าไปไหม
ไม่ได้ดื่มนะ แต่ปูนนิดหน่อย
แล้วคุณมีปัญหาสายตาหรือเปล่า
มองเห็นทุกอย่างชัดเป๊ะ
แล้วมึงจะตามหาอีนั่นด้วยรองเท้าเพื่อ
ก็เพราะว่าหน้าตาของคนเราเปลี่ยนแปลงได้ แต่ว่าสายส้นตีนเปลี่ยนไม่ได้
เฮ้ย ฉลาด
เวลาสาวๆอยู่ในผับกับออกมาข้างนอกยังกับคนละคนเลยนะ
โอ้ อัจฉริยะ ว่าแต่ว่าถ้าเจอเธอจะทำยังไงอะ
แต่งงานสิ
มึงจะแต่งงานกับคนที่เพิ่งเจอกันเนี่ยนะ กูว่ามึงเปิดห้องกันก่อนดีกว่ามั้ง
อืม มันก็เป็นความคิดที่ดีนะ
กูว่าปีนี้กูจะเริ่มกินเจครั้งแรกว่ะ มีอะไรน่าแดกแนะนำปะวะ
กินเจเหรอ มึงถามถูกคนแล้ว กูนี่แดกทุกปี มื้อเช้า มึงเริ่มจากเจลี่ก่อนเลย
เยลลี่หรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เจลี่
อ๋ออ๋อเหรอเหรอเหรออ่ามีอะไรอีก
มื้อเที่ยงก็แดกเจเลเข้
เฮ้ย แดกจระเข้เลยเหรอ
เจเลเข้ มึงตั้งใจฟังดิวะ
โอเค โอเค
มื้อเย็นแดกปลาเจเลเม็ด
ปลาจาระเม็ดเปล่าวะ
ก็กูบอกว่าปลาเจเลเม็ดไง มึงจะฟังหรือมึงจะพูดเนี่ย
อ่าฟังฟัง
ส่วนมื้อดึกแดกได้แค่เจเลบี
เฮ้ย จาระบีมันไม่ลื่นคอไปเหรอวะ
เจเลบี มึงฟังดิ ขัดกูแม่งทุกคำ มึงจะแดกไหมเนี่ยเจอะ
เออ ขอโทษขอโทษ ขอบใจมึงมากนะ แนะนำเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงว่าใครเหี้ย
เปล่า กูจะถามว่าเบียร์เนี่ย แดกได้ไหม
ถ้าเป็นเบียร์เจก็แดกได้
ให้พ่อมึงแดกอะ
มึงว่าอะไรนะ
กูจะถามว่ากูจะมีเงินพอแดกไหม
อ๋อ เดี๋ยวนี้อาหารเจถูกๆก็มี
ถูกแม่มึงดิ
มึงว่าแม่ใคร
กูบอกว่าถูกของแม่กูที่แนะนำให้แดกอาหารเจ อ๋อ แล้วไป แดกๆซะบ้างมึงอะจะได้มีบุญเหมือนกู กล้วยเอ้ย มึงว่าไงนะ กูจะไปซื้อกล้วย หูมึงไม่ดีปะเนี่ย ระหว่างทางคุณเจอคนแคระอย่างนั้นเหรอ
เจอคนแคระทั้งเจ็ดคน
แล้วยังไงต่อ
พวกคนแคระพาผมไปหาสโนไวท์
สโนไวท์นี่คืออะไร
คือผู้หญิงที่กินแอปเปิลอาบยาพิษเข้าไป แล้วกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา
อ๋อ สโนไวท์ก็คือคนตาย
ไม่ไม่ยังไม่ตาย แค่นอนในโลงแก้ว
นอนในโลงแก้วนั่นแหละคนตาย
แต่พวกคนแคระบอกว่าถ้าผมจุมพิษเธอ เธอจะฟื้น
คือจะให้คุณจูบกับศพ
เอิมก็ประมาณนั้น
คุณคงไม่ทำใช่ไหม ใช่ไหม เราตัดสินคนดีคนเลวจากอะไรกัน
ผมให้อาหารสัตว์
อ่าแบบนี้คนดี
แต่ผมใส่ยาเบื่อลงไป
อ่ะแบบนี้คนเลวแล้ว
แต่มันเป็นพวกนกพิราบนะ มีแต่เชื้อโรคทั้งนั้นเลย
อ๋อแบบนี้ก็คนดีนี่
แต่ยาเบื่อนี่ผมเอามาโดยไม่จ่ายเงินเลยนะ
อ้าวแบบนี้ก็คนเลวอะดิ ไม่จ่ายก็เพราะว่าหลวงพี่ให้มานะสิ อ๋อ อยู่กับวัดกับวา แบบนี้ก็คนดีอะสิ
ดีบ้าอะไรล่ะเมื่อเช้าเพิ่งโดดถีบหลวงพี่ไปเนี่ย
เฮ้ย แบบนี้คนเลวเลยนะ
ไม่ถีบได้ไงอ่ะก็หลวงพี่เอาสีกาเข้ากุฏิอ่ะ
อ๋อ เฮ้ย แบบนั้นก็คนดีอะสิ หมันไส้แม่งตั้งแต่ยืมเงินแล้วไม่ให้ละ มึง กูขอยืมเงินสักสองพันดิ
กูไม่มี
เฮ้ย กูช็อตจริงๆช่วงเนี้ย
แต่กูนี่ช็อตทุกช่วงเวลาเลยมึง
เออ เดี๋ยวอีกสองสามวันกูเอามาคืนนะ
งั้นอีกสองสามวันมึงค่อยมายืมกูแล้วกัน
แต่เนี่ยพี่กูป่วยไม่มีตังค่ารักษาเลย
น้องกูก็ยังนอนอยู่ ไอ ซี ยู เลยมึง
แล้วธนาคารบอกว่าอีกสามเดือนจะมายึดบ้านกู
ของกูเหลือแค่เดือนเดียวก็จะโดนยึดแล้วเนี่ย
ถ้ามึงไม่ให้กูยืม กูอาจจะต้องขายไตจริงๆนะเว้ย
มึงจะไปขายที่ไหน เดี๋ยวกูฝากขายของกูด้วย
เราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานนะเว้ย เงินสองพันน่ะมึงให้กูยืมไม่ได้หรอ
ใช่ใช่เราเป็นเพื่อนกันมานาน แล้วมึงเคยเห็นกูมีแดกไหม
แต่กูเห็นมึงลงสตอรี่แดกหมูกระทะ
กูไม่ได้ไปแดก กูไปรับจ้างยกเตา
แล้ววันก่อนกูเห็นมึงไปเที่ยวทะเล
ทะเลห่าอะไรล่ะ กูไปรับจ้างเก็บมะพร้าว
กูขอยืมพันเดียวก็ได้ ขอร้องแหละ ต้องใช้เงินจริงๆ
งั้นเอางี้ มึงคืนเงินของเก่ากูมาก่อน ที่มึงยืมไปคราวที่แล้วอะตอนนั้นมึงบอกจะคืน
ไอโบ้เป็นไงบ้างวะ ไม่ได้คุยกันนานเลย เออ มีเรื่องจะรบกวนหน่อย คือว่า ขอบคุณทุกท่านที่รับชม หลังจากนี้ผมจะเริ่มทำคลิปลง YouTube อย่างจริงจัง โดยจะมีเนื้อหาที่ยาวขึ้น สนุกขึ้น และน่าสนใจมากขึ้น ขอฝากทุกท่านกดติดตามช่อง Picnic Cartoon ด้วยนะครับ